สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติ คนคำนวณ TV นะครับ คลิปนี้มาแบ่งปัน อัปเดต เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ ก็ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับนะ นี่คือหน้าเว็บไซต์ตอนนี้เปิดได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่สามารถ ลงทะเบียนหรือรายละเอียดอะไรได้นะครับ หน้าเว็บไซต์จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ ผมตั้งกล้องที่หน้าจอคอมเลยนะครับนะ ภาพอาจจะไม่ชัดต้องขออภัยตรงนี้ด้วย นะ นี่คือหน้าเว็บไซต์หลักของเราไม่ทิ้งกัน .com นะครับ ก็เย็นนี้ สิบแปดนาฬิกานะครับ เป็นต้นไป ก็ น่าจะลงทะเบียนได้ แต่ ผมเชื่อแน่ว่า ระบบ <laughs> คงจะล่ม นะครับ ใครเข้ามาก่อนคงจะได้ลงก่อนนะครับนะ มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนนะครับ ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการ ได้ตั้งแต่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ก็จะมีข้างล่างด้วยนะ มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน แก่ลูกจ้าง ของสถานประกอบการหรือผู้ได้รับผลกระทบของการแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คุณสมบัตินะครับ ผมจะอ่าน ให้ฟังซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยและอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ แรงงานลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ ผู้ไม่อยู่ในระบบประกันตน ประกันสังคม มาตรา สามสิบสาม นะครับ ตามมาตรา สามสิบสาม ผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า หลักฐานนะครับ หลักฐานก็จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลการประกอบอาชีพ ข้อมูลนายจ้างกรณีมีนายจ้างนะครับ วิธีรับเงินนะ โอนเข้าบัญชีธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมี หรือ พร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชน กับธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมี โดยระบบจะสามารถทำการ จ่ายเงินเยียวยาให้ภายในเร็วที่สุด เจ็ด วันนะครับ บัตรประชาชนนะครับ สมาชิกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านต้อง ถ่ายรูปบัตรประชาชนไว้ในเครื่องไว้เลยนะครับนะ และข้อมูลต่างๆเนี่ย ถ่ายไว้ก่อนนะครับนะถ่ายไว้ในเครื่องก่อนนะ นะครับ ใครที่เคยลงทะเบียน รับเงินประกันมิเตอร์ไฟฟ้ามาแล้วก็น่าจะรู้วิธีการนะครับนะ เป็นยังไงนะ คล้ายๆกันวิธีการยื่นเอกสารนะครับ ตรงนี้แหละรูปภาพในโทรศัพท์ของท่านต้องมีนะครับนะ ต้องเตรียมให้พร้อมสำหรับท่านที่ต้องการจะรับเงินเยียวยานะครับ นอกเหนือจากเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนแล้วก็ยังมีมาตรการอื่นๆนะนะครับผมจะอ่านให้ฟัง มาตรการดูแลและเยียวยาอื่นสำหรับแรงงานลูกจ้างลูกจ้างชั่วคราวและอาชีพอิสระรวมถึงผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนานะครับโควิด สิบเก้า นั่นเอง อาทิโครงการสนับสนุนสินเชื่อ โครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับสำนักงาน ธนานุเคราะห์เพื่อช่วยเหลือประชาชน ฐานรากที่ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม มาตรการการเลื่อนเวลาชำระภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โครงการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย มาตรการเลื่อนเวลาชำระภาษีเงินได้นิติบุคคล สามารถสอบถามรายละเอียดได้เพิ่มเติม จากเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังนะครับ นะ ตามนี้นะครับนะหน้าเว็บไซต์หน้าหลักก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับผมผมมาอัปเดตแบ่งปัน เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ไว้ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ ได้เตรียมตัวกันไว้นะครับที่สำคัญอย่าลืมเตรียมเอกสารนะครับ ถ่ายรูป หรือสแกนไว้เป็นไฟล์ภาพนะครับไฟล์ภาพ จี พี อะไรนะผมจำสกุลไฟล์ภาพไม่ได้นะ นะครับเตรียมไว้แล้วกันนะครับสำหรับเย็นนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ